เอาความสวยงามของดอกต้อยติ่งสีขาวมาฝากกันจ้า เพื่อนๆ เราไม่เคยเห็นดอกต้อยติ่งสีขาวเลยนะ เราเคยเห็นแต่ดอกสีม่วงน่ะ วันนี้เราบังเอิญมาเจอดอกต้อยติ่งทั้งสีขาวและสีม่วงเลย ก็เลยเดินมาดูใกล้ๆ ดอกเขาบอบบางมากเลยนะ สวยมากเลย ดูสิเพื่อนๆเวลาเขาโดนลมน้อยๆเนี่ย เขาสวยมากๆ มันพลิ้วไหวมากเลย ที่เราถ่ายอยู่เนี่ย ก็จะมีผึ้งเนี่ยมาตอมเขาด้วยนะ เห็นผึ้งเข้าไปในเกสรดอกต้อยติ่ง แต่เรายังไม่เห็นเกสรเลยนะ นี่ไงบินไปแล้ว เดี๋ยวดูนี่ดอกนี้ก็มีเพื่อนๆ มีผึ้งทุกดอกเลยจ้า สวยงามมากเลย